น้องไตเติ้ลนะครับ ไตเติ้ลอัครเดชประถมบันเทิงศิลป์ปาด จบม.6เราไปเนี่ย
ยังครับ
เตี้ยเรียนอยู่ม.ไหน
เรียนอยู่ม.5ครับ
<laughs>
มาเป็นหมอลำก่อน
เอาดีบัดนี้วันหนึ่งเราดอกอยู่ม.ไหนแล้ว
ม.5ครับ
ม.5อีหลียังบ่จบ
เรียนนำ
อ๋อ จังว่าเบิ่งนั่นเบิ่งหน้าตาแล้วสนอก คือจังสิว่าหันจบม.6นี่นะวะน่ะ
ครับเรียนนำเฮ็ดงานนำครับ
โอ้เรียนน้ำเห็นงานน้ำคือดีแท้ พี่น้องครับบ้านฮักอัครเดช นะครับไตเติ้ลเพิ่งเห็นตัวจริงครับเห็นแต่ในเพจ ปาด
เดี๋ยวขึ้นคอนเสิร์ตกันนะครับ
ครับครับครับ ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ จะนำท่านมาพบกับน้องไตเติ้ลอัครเดชประถมบันเทิงศิลป์ครับ ซึ่งน้องก็ มีดีกรีเป็นถึง แชมป์ แห่งประเทศไทยนะครับประกวดร้องเพลง ของสพทนะครับไม่ใช่ดีกรีธรรมดา น้องเป็นชาวอำเภอ น้องเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับ ปัจจุบันนี้ก็สังกัดประถมบันเทิงศิลป์ ก็อยากจะให้ท่านได้รู้จักประวัติ ของน้องว่าเป็นมาอย่างไรท่านอาจจะรู้มาแล้วจากเพจของประถมบันเทิงศิลป์นะครับ วันนี้ก็เอาให้ท่านมารู้จัก เข้าไปอีกวันเมื่อเช้านี้ผมได้ไปสัมภาษณ์น้อง ข้างเวทีของประถมบันเทิงศิลป์นะครับ ก็จะเอา บทสัมภาษณ์ของน้องมาฝากท่านผู้ชมครับเชิญรับฟังครับ
ไตเติ้ลประถมบันเทิงศิลป์ครับ ต้องรู้จัก ใครไม่รู้จักไตเติ้ลไม่ทันสมัยครับ
วันที่ 3
น้องไตเติ้ลนี่ อายุ18
17ครับ
17 ปีบังดู
อ้าผู้ใหญ่แท้
17ปี
ว่าแต่17ว่าอัน ท่านว่าที่แล้วครับ
อืม
แต่17บางท่านว่า
เจ้าเรียนก็เรียกว่าเป็นหมอลำ
ยังเรียนอยู่ครับ
บ่
แม่น ว่าแต่
อืม
มีหน้านี่สอบกลางภาคครูก็ส่งข้อสอบมาให้ก็สอบออนไลน์
ออนไลน์โอ้ดีดีดีเห็นปะ
ออนไลน์
เรียนแต่เรียนกศนหรือว่าเรียนอะไร
ทุกมันนี่
เรียนในระบบนี่นะครับ
บ่
เห็นปะ
บ่ได้เรียนนอกระบบติ
แต่บัดนี้ บ่
มันก็เหมือนไอไงไอก็ทำการบ้านหลังเวที
ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น
ไอก็ทำ
วันที่25 26 27ไตเติ้ลก็ลา
ครับ
ไปช่วยงานจังหวัด
โอ้ไตเติ้ลเป็นคนที่ไหน
สุรินทร์ครับนี่มื้อนี้ก็สิไปสุรินทร์
อ๋อจะไปสุรินทร์มื้อนี้
ป่าในบ้านเจ้าของสุรินทร์
อำเภอใดก่อ
ไตเติ้ลอยู่สังขะแต่ว่ามื้อนี้เล่นอยู่ ชุมพลบุรี
สังขะ โอ้อำเภอเกือบชายแดน
แม่นครับ
สังขะ
อันรู้จากนั้นไปกับกาบเชิงกับชายแดนเลย
แมนสังขะ แหล่งท่องเที่ยวอะไร
มานำเด้อ พี่น้องอุดรวันที่3ด้วยครับ
ติดตามไตเติ้ลนะครับประถมบันเทิงศิลป์ครับ คิดว่าจะอยู่นี่อีกนาน
นานครับนานนาน
บทบาทได้เยอะไหมมาปีแรกได้รับบทมีบทเต้ยบทอะไรเยอะแยะอะไร ถือว่าโอเคครับ
ต้องขอบคุณพ่อครับ ต้องขอบคุณคุณพ่อผู้ มอบบทบาท
ครับ ติดตามน้องได้นะครับใน Facebook ว่าไตเติ้ลใช่ไหม
ไตเติ้ลอัครเดช
ไตเติ้ลอัครเดชครับ
สวัสดีครับน้องไตเติ้ลอิสเรศจากจังหวัดสุรินทร์ครับผม เริ่มร้องเพลงมานะครับตั้งแต่อายุ เริ่มประกวดจริงๆเลยประมาณอายุประมาณ10 ขวบนะครับจน ขึ้นมามัธยมประมาณ 12-13 ปีนะครับก็เริ่มอาจารย์เริ่มพาออกรับงานครับ ประกวดศิลปหัตถกรรมนักเรียนครับได้ เหรียญทองระดับประเทศครับ
นี่อันนี้ตั้งแต่กี่ปีแล้วคะหรือว่าสดๆร้อนๆรู้สดๆร้อนๆเออ
ปีที่แล้วเลยครับ ปี นี้ ประมาณต้นปีนี้
อืม
เราเคยร้องเพลง ในผับมานะครับแล้วทีนี้ก็ มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่แนวอะครับมัน เราเห็นอะไรต่างๆเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่ชอบอย่างนี้นะครับ
อืม
เราก็เลย ชอบอย่างนี้มากกว่าชอบอินดี้
เออ
แบบเรานี้มากกว่าครับชอบหมอร้องหมอลำมากกว่า คนหน้าห้านก็เป็นกันเองครับ
อืม
ไม่เหมือน ในร้านอาหารหรือว่าใน
มันคนละฟีลแหละ
ผับใช่ครับคนละ feel กันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ครับก็เลยออกมา แต่ก่อนครับยายเป็นหมอลำครับ
ใหญ่
ยายเป็นหมอลำ มาจากบ้านเก่าน้อย ที่ร้อยเอ็ดเนี่ยครับก็เป็น ญาติกัน ย้ายมาจากนู่นแล้วก็มาอยู่สุรินทร์ครับ ก็เลยได้พื้นฐานเล็กๆน้อยๆครับก็ หมอลำดังๆที่เป็นเครือญาติก็มีแม่บานเย็นศรีวงศาครับ ต้นตำรับเท้ามหาแดงคนลืมตัว ตอนนี้นะครับคนสอน ลำนะครับก็เป็นคุณพ่อดาบสอนะครับ ผู้นำทีมงานของเราเองครับปีนี้คุณพ่อเป็นคน สอนเองครับ ทั้งศิลป์การแสดงทั้ง การร้องนะครับคุณพ่อเป็นคนประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ครับ สายลมเย็นเป็นคืน กลางคืนกระโชกเป่า แสงจันทร์ส่องพอเป็นเงา แค่ใครเห็นสองลาหน้าผาแจ้งกอมนวล มวนเทเฮาพี่น้องหัวมวนเบาสมองพิสูจน์ผลงานชาวคณะทดลองให้มันหู ตั้งใจดูอีกจากครั้งฟัง ดูอีกจากเถื่อ อย่าสิเฝ้าเปิดเปือถือว่าเป็นลูกเต้าเอาอุ้มให้อุ่นสวง ขออย่าเฝ้าล้นลวง เพียงแต่เด่นเป็นดาวลอยยังหวังคอยกำลังใจจากผู้ชมในคืนนี้ เห็นไมตรียังรอยยิ้มคำพไม้ยังล้นแผ่น กราบน้อมต่อแฟนๆแทนน้ำใจผู้ลังล้นพระคุณท่านผู้อ่านพร ละครมาถึงนี้เข้าที่ประชุมชัน ฝากประพันธ์เป็นรอยคิดไว้แต่พ่อเพียงนี้ ก็ฝากแฟนๆนะครับแฟนคลับหมอลำประถมบันเทิงศิลป์นะครับช่วย เชียร์น้องใหม่ได้เด้อครับเด้อเกิดใหม่ในรุ่นครับผิดพลาดตรงไหนก็ต้อง จะค่อยๆปรับปรุงตัวไปนะครับยังไงก็ขอฝากแฟนๆไว้ด้วยกันละกันครับ
พี่น้องเอ๋ยบ่อยากไกลจากพี่น้องเวลาจ้องกระโดดมาบ่อยากไกลจากแม่ป้าปูญาบ่ปะหลานให้ตื่นเสียงวงบ้านตื่นเสียงบ่ดังกองเจ้าทีมงานลูกหลานสร้างเล่าบันทึกศิลป์บ่มีอย่างมาฝากต้องลาพี่ลาน้องมือแรงพบพ่อกันกับทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ในค่ำคืนนี้กับขอบคุณไปยังเจ้าที่ตำรวจ
ได้นอนกล้ำกลืนเธอควงชายอื่นโดยไม่ซ้ำหน้ากัน บอกว่าสังทันเห็นฉันนั่งเปรียบเหมือนรองเท้าบอกคู่นี้เช่าคู่นี้เก่าก็เปลี่ยนไปพันสมองของเธอฉันตามไม่ทันปวดหัวทั้งวันเพราะคนเลี้ยต่อเลี้ย เป็นคนแพ้ขนาดนั้นไปเสน่ห์เอาห่วงเป็นคนแพ้ขนาดนั้นไปเสน่ห์เอาห่วงห่วงก็ไม่เอามาสักเจ้ายี่ดีเศร้าเดนี้ถ้ามันบ่ทันสายถ้ามันสายเกินไปสิบ่มีทางแก่
ผู้หญิงตอแหลอแอเลือกมันมาลาย ผู้ชายคนไหนคงไม่ได้ควงกับหล่อน สมองของเธอหนักกว่าจราจรชนกันวนรถวิ่งมาหลายทาง ชนกันวนรถวิ่งมาหลาย คัน
ขอบคุณทุกเสียงเชียร์ขอบคุณทุกแรงใจครับผมพี่น้อง FC ครับผมไก่ทุกกล่องทุกบอลครับพี่
ลองมือไปพบแก้มแดงที่ยิ้มพ่อแทงไม่ระแวงว่าเธอจะได้ดูเกินเบาเอาปากกามาจอกระดาษจะบอกแก้มไว้ไม่ขาดสมานปากกาบรรยายหลงคิดว่าเธ
ป่านนี้ก็คงมีใจพอรู้ข่าวแล้วที่ไหนเขาไม่เปลี่ยนใจ กังวล คนพ่อใดที่รอจดหมายให้อย่าพิมพ์สิ้นคนพ่อใดที่รอจดหมายให้อย่าพิมพ์สิ้นไอ้สินละลายกันเอาปัญญาโมเข้ามาว่าน้องลาเป็นมีคนสวยเขาคงรวยผู้ใจไม่สอนคนเจ้าของมีสองสองทีไปนั่งผู้นั้นมันผู้นี้บ่มีจอยซื้อเอา โอ้เขาลืมเราตั้งแต่นานแล้วรักได้กี่แนวแต่เพื่อนเขาแซว มาหาคิดว่าแต่คงชื่นชมพอเจอหน้าเราเธอจมตาเขียวว่ามาทำไม เอาอ่อนอยากนอนกิ้งลงตรงนั้นเธอจ้านี่หรือคือรางวัลใหญ่ คนหนึ่งคิดถึงที่คนความคิดทำลายรู้แน่ว่าเธอมีใหม่มั่นใจโดยไม่ อำลา สัญญาไว้เพียงก็ง่ายสุดท้ายแปดเป่าสัญญาไว้เพียงก็ง่ายสุดท้ายแปดเป่าได้แต่เงาหัวใจรักเจ้ามันอกเอาอ่อนเพลีย เสียที่เราเฝ้าคิดถึงจังเจียวคือทอดก็เพียงฝ่ายเดียวเปลี่ยวใจจริงน้องขาดทุนหัวใจเสียแรงที่ลงเฝ้ารอเธอเติมรักไม่เคยปอสอล้อลวงเรื่อยไป สบายแต่นอใจของเจ้าสบายแต่นอใจของเจ้าดอกไอ้เฮาต้องกินนแรงแรงว่าแสลงที่แพงจอจอมันพอจออยู่ใจเจ็บละอายเมื่อได้รักเธอ เสียแรงรักเธอ มาเจอ ตม
ครับท่านผู้ฟังครับ น้องก็เป็นคนอัธยาศัยไมตรีดีนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส ทักทายนะครับ ไม่เป็นคนถือเนื้อถือตัวนะครับ ก็คือ entertain บนหน้าเวทีกับแฟนคลับแฟนเพลงนะครับ เมื่อน้องไปเที่ยวคลิปที่ผมนำมาแสดงก็น้องได้ไปเที่ยวชม วันนั้นพักแรมที่จังหวัดอุดรธานีครับ ก็น้องไปชมหมอลำคณะสารเล่าบันเทิงศิลป์ น้องก็ไปให้กำลังใจแล้วก็ สนุกสนานกับเพื่อนๆหน้าเวทีครับเป็นกันเอง นะครับท่าน ทั้งหลายก็ผมเชิญชวนให้กำลังใจน้องไตเติ้ล อัครเดชประถมบันเทิงศิลป์ครับ พบกับน้องได้ที่เวทีประถมบันเทิงศิลป์หรือจะไปขอถ่ายภาพถ่ายอะไรหลังเวทีก็น้องยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ น้องก็ entertain ดีนะครับทักทายปราศัยเอาน้องถ่อมตนครับ สำหรับรายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องวันนี้ก็นำเสนอผลงานของน้องไตเติ้ลอัครเดช นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านด้วยบารมีของพระไตรได้โปรดคุ้มครองให้ท่านทั้งหลายจงมั่งมีสีสุข กินใหญ่บกจกใหญ่ลงใหญ่เขินเป็นหาดใหญ่ขาดเป็นว่าง ใช้ตือพระวังชัยมังคลังเงินคำเกี่ยวจะได้ขาดเขินถงให้ห้องใส่ดังทองในเบาให้มันทองและเขาเต็มกระเป๋าอึ้งตึงนอนหลับก็ได้เงินพันนอนฝันก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสน ย่างเกียงแขนก็ได้เงินล้านหลายล้านหลายล้านมามีสีสุขทุกคนสวัสดีครับ